เชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนนะครับออกเดินทางไปท่องเที่ยวกันแล้วนะ หลายคนเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าประเทศจีนนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างฮอตฮิตมากนะ หลายคนก็ไปกันนะครับ ไปฮาร์บินที่แบบอุณหภูมิติดลบหลายสิบองศา ประเภทแบบลบสามสิบเก้าลบสี่สิบกว่าลบหกสิบฮาร์บิน บ้าบอมากนะครับ แต่ว่าผมกำลังจะไปจีนนะครับประมาณช่วงต้นเดือนมกราก็ไปแชงกรีล่านะครับ ไปคุนหมิงอะไรประมาณนี้ ก็เลยมองหากระเป๋าเดินทางนะครับ วันนี้ก็ไปได้กระเป๋าเดินทางมาสองใบ แต่ว่าผมรีวิวใบนี้ก่อนแล้วกัน เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า tpartner นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้เลย สีเหลือง ได้ไม่เหมือนใครนะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาไปอยู่ที่สนามบินเนี่ยแบบ โอ้โห มันเหมือนกันซะเหลือเกินนะ กระเป๋าตัวนี้ขนาด ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับ น้ำหนักอยู่ เท่าไหร่อ่ะ สามจุดเก้า กิโลนะครับ เจ็ดสิบ ลิตร ตัวเนี้ย นี่หน้าตาประมาณนี้ ให้เพื่อนๆดูก่อน ประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวล้อลากเนี่ย ดึงได้เนี่ยระดับที่หนึ่ง สอง สองระดับ สองระดับ เห็นไหมอ่ะ มาดูที่ตัวกระเป๋ากันนะครับ หน้าตาเป็นยังไงบ้างได้เห็นชัดๆนี่ ดูผมมันไม่เห็นนะ ให้ดูหน่อยงานวัสดุตรงนี้เขาก็ทำมาค่อนข้างดีสวยนะครับ ล้อก็แข็งแรงดีล้อเป็นล้อ ล้อลื่นๆเลยสี่ล้อนะครับ หน้าตาล้อประมาณนี้ บ้านผมขนแมวเยอะหน่อยนะ เพียบเลย ล้อก็ปั๊มมาเป็นคำว่า tpartner ด้วยนะครับ ตัวโครงล้อเป็นพลาสติกแข็ง ถ้าเป็นรุ่น ยี่สิบเก้า นิ้ว โครงตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวแผ่นยางที่เราว่าที่เราใช้วางอย่างเงี้ย เวลาเราถืออย่างนี้ไง เออ นะครับ ที่ตัวมันมีอะไรอีก มีซิปตรงนี้นะครับ ปั๊มว่า tpartner เหมือนกัน รูดมาแล้วเจออะไร รูดมาคือการขยาย เนี่ย ซิปมันจะรูดไปถึงข้างล่างเลย เนี่ย รูดไป จนมาถึงนี่เลย <coughs> นี่ โอ้โห ขยายกระเป๋าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เผื่อบางทีเราเดินทางช่วงแรกของไม่เยอะ แล้วสุดท้ายคือเราซื้อของไง ใช่ไหม ไปเที่ยวต่างประเทศอะซื้อของกลับบ้าน <laughs> ก็รูดซิปขยายกระเป๋าได้ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซิปนี้นะ ส่วนตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นตำแหน่งของซิปนะครับ ตามมาตรฐาน ที เอส เอ ของอเมริกา ก็คือ อ่า ตั้งรหัสเนี่ย เวลาเปิดเราเปิดแบบนี้เนี่ยละเนี่ยโลโก้เนี่ย มาตรฐาน ที เอส เอ นะครับ ซิปก็เป็นซิปปั๊มมาเป็น tpartner ด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ วาย เค เค นะ เป็น tpartner นะครับ แต่งานซิปถือว่าทำมาโอเคนะ ลื่นดี ซิปเป็นซิปสองชั้นที่เขาบอกว่าเป็นสีเขียว นะครับ นี่ รหัส default มาจากโรงงานเนี่ยเป็นศูนย์สี่ตัวดันสลักแบบนี้ทีนี้เวลาตั้งรหัสของ tpartner มันเหมือนกัน จะมีตรงนี้ ปุ่มดำๆให้เอาอะไรอะไรที่แบบเล็กๆหน่อยกดเข้าไปมันจะยุบพอมันยุบลงไปแล้วนะเราก็เปลี่ยนรหัสที่เราต้องการอย่างสมมติผมเปลี่ยนเป็น อ่ะเป็นหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งสองสามก็ได้อ่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็สามใช่ไหมเฮ้ยอันนี้มันสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง แล้วเราก็ดันสลัก คราวนี้รหัสจะถูกเปลี่ยนเป็นสามสองหนึ่งสมมติผมเปลี่ยนรหัสเป็นรหัสอื่น ล็อกซิปไปขอล็อกไม่ได้ด้วยเพราะว่า ผมเปลี่ยนรหัสแล้วกดลงไป ปึ๊บ นะ แล้วพอเราเปลี่ยนรหัส ไม่ได้ละ ก็กลับไปสามสองหนึ่งใหม่ ง่ายไม่ยากอ่ะกลับไปเปลี่ยนเหมือนเดิมอ่ะศูนย์ศูนย์ ศูนย์ทั้งหมด เดี๋ยวผมลืม อ่ะศูนย์ทั้งหมดนะแล้วก็ดัน เป็นวิธีตั้งซิป เอ้ยตั้งซิปตั้งรหัส นะครับหน้าตาประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเนี่ยพอเรารูดซิปมาเนี่ยเราเจออะไร เจออะไรบ้างผมให้เพื่อนๆดู ปึ๊บ อ่า มันเป็นกระเป๋าเปิดด้านหน้านะครับตรงนี้มีช่องใส่เป็นซิป ให้เราจัดแบ่งข้าวของเห็นไหม ก็เป็นไนล่อนตรงนี้ก็เป็นโครงตาข่าย นะครับซิปก็ลื่นใช้ได้นะ ทีนี้ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะปรับให้กว้างกว่านี้เนี่ยก็ได้ตรงนี้จะเป็นที่เราสามารถปรับได้ adjust ได้ เนี่ยรูดเข้ารูดออกได้ แต่ถ้าบอกว่าไม่เอาเลยอยากจะปล่อยให้มัน อิสระเลยก็ดึงออก นะครับผมดึงออกแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งตรงนี้ออกก่อน นี่เป็นอีกช่องหนึ่งใส่ของ นะครับ กระเป๋าไซส์เจ็ดสิบกว่าลิตรข้างล่างเนี่ยจะมี ชุดยึดตรงนี้อีกอันหนึ่งเป็นตัวจัดระเบียบกระเป๋าเวลาที่เรารัดของ นะครับอ่าตรงนี้ก็ปรับได้อีกเห็นไหม เผื่อบางทีของเยอะอันนี้ปรับได้อีกนี่ก็รูดไป นะครับหน้าตาประมาณนี้ เป็นใบรับประกันเขาเนี่ย Travel Sentry นะครับ ที เอส เอ ไงมาตรฐาน ที่บอกเนี่ยนะ ในมาตรฐานนะครับเป็นมาตรฐานที่ต้องบอกก่อนว่าของอเมริกานะครับ Safe Inspection No Damage ก็พูดไปเรื่อยนะ No Damage ถามว่าทำไมไม่ซื้อกระเป๋าแพงๆได้ทนๆถ้าถามผมนะผมกลัวนะโยนกระเป๋ามันพูดยากอะ ไปห้ามคนขนกระเป๋ามันเขาโยนกันน่ะเออจริง แพงๆเสียดายครับ แล้วตรงนี้ช่องด้านล่างเนี่ย <coughs> เป็นช่องที่ <coughs> access เข้าไปที่ด้านหลัง ของตัวกระเป๋าข้างในเนี่ยผมดูก่อนงาน งานก็ไม่มีอะไรธรรมดา เขาก็จะมีการแปะพวกเทปเพื่อกันรอย เพราะข้างในจะเป็นโครงแล้ว นะครับ ชุดนี้เหมือนกับซิปที่เปิดมาเพื่อจะ maintenance ซ่อมเฉยๆนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เก็บอะไรในช่องนี้นะ นะครับ ช่องถูกแบ่งมีแค่นี้ ช่องไม่ได้เปิดจากช่องอื่น ช่อง access ภายภายใต้ช่องนี้ช่องเดียวเป็นฝาหน้า นะครับแล้วเราก็ล็อกเหมือนเดิม กระเป๋าขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เจ็ดสิบ กว่าลิตร อ่ะ แล้วก็เอาช่องนี้มาเก็บ ถ้าเราต้องการจะให้มันแบบ เป็นฝามีตัวล็อกนี่ แค่นี้ เหมือนเป็นกระเป๋าใส่เสื้อผ้าใบที่สองอันเนี้ย ยี่สิบสี่ นิ้ว นะครับ พวกนี้มันก็จะทำให้เวลาไปกระแทกอะไรแล้วมันจะไม่ค่อยเป็นรอยให้เราเห็นได้ช้ำใจอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะ ก็รูดซิป ซิปมันจะแปลกๆนิดนึงนะ ปกติเวลาจับผมจะจับแบบอย่างนี้ใช่ไหม ต้องจับแบบอย่างเนี้ย ถึงจะรูดแล้วลื่น นะครับ ถ้าไม่งั้นรูดแล้วมันจะรู้สึกฝืนๆน่ะ อย่างเนี้ยนะ ฝืนๆนิดนึงแล้วเนี่ยที่รู้สึกได้ อืม แล้วก็รูดไป ปึ๊บ อ่ะ ไม่มีอะไรมากสำหรับกระเป๋าเดินทาง ใบหนึ่งพันแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ที่ได้มา สีเหลืองสวยเลย ไม่ซ้ำใครดี นะฮะ มีมาตรฐานเขานี่ ยี่สิบสี่ ลิตร กระเป๋าใบนี้นะ มีหลายสีนะครับ มีสีดำชมพูเหลืองแล้วก็สีม่วง อันนี้คือสีเหลืองนะครับ มาตรฐานกระเป๋าก็ถือว่าใช้ได้แหละ ล้อถามว่าลื่นไหม ผมว่าล้อลื่นมาก แล้วก็ล้อก็ มั่นคงดีนะ มีสี่ล้อ อ่ะผมลืมบอกไปนะครับ ตัวกระเป๋ารับประกัน สาม ปีนะ จากแบรนด์ tpartner แต่ว่าการรับประกัน สาม ปีไม่ได้หมายความว่ารับประกันตัวตัวเนื้อกระเป๋าฝามันเลยไม่ใช่นะ รับประกันตัวบาลาก ตัวล้อ ตัวซิประบบล็อกนะครับ สาม ปี ผมเข้าใจได้นะ เพราะว่าการที่จะมารับประกันว่ามันจะกระเป๋ามันจะแตกมันจะอะไรเนี่ยมันพูดยาก เพราะว่ามันมีการโยนกันอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นการรับประกันถึงขนาดนั้นมันก็ดูเวอร์ไปกับราคากระเป๋าเท่านี้เองนะครับ ก็ถือว่าก็ยังดีครับ มีการรับประกันให้ สาม ปี เพื่อนคนไหนสนใจก็ตามไปซื้อได้ใน Shopee นะครับ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปจัดเอาเองแล้วกัน นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ